มาจ้าทุกคนวันนี้ลงทุนทำน้ำยาอะไรนะน้ำยาป่าจ้า แล้วก็ตามด้วยนี่ผักแฮมแล้วก็อันนี้ผัก อะไรบ้านเราก็ อร่อย แล้วก็มีถั่วแล้วก็นี่ขาดไม่ได้หัวปลีจ้า แล้วก็ตามด้วยขนมจีนนี่นะครับ ลองดูรสชาติเป็นไงตามมานี่ทุกคน หลังจากที่แบบ อะไรวะ
เฮ้ยทำไมกูตัดตายแล้วกูก็จะตัดน้ำ
ราด น้ำจิ้มเสร็จไอ้ ไม่ใช่น้ำจิ้ม ราดไอ้น้ำยาเสร็จหน้าตาก็ประมาณนี้ครั้งแรกที่ทำนะเนี่ย ไม่เคยทำมาก่อนกินอะไรก่อน ผักในของเลย
โอ้โหข้าวกูเต็มจาน ให้เขากิน
ถึงหน้าตาจะไม่ถึงหน้าตามันจะเหมือนไม่น่าอร่อยแต่ข้างในมันอร่อย